อ,อ้อ,อนแม่แหละนะอ่อนแม่ก็เหมือนแบบบางทีเราก็ยังเป็นเด็กในสายตาคุณแม่นะ,ะาสาธิตแสาธิตหน่อยไหมสาธิตหน่อยเออแบบเอ,อ่อแม่ทายาที่แผลให้หน่อยอะไรเงี้ยเสียงสองด้วยเสียงสองแม่ <c oughs> <c oughs> แม่จ้าอะไรเงี้ยงั้นเลยเอทายาให้หน่อยจา้าเวลาเป็นแผลเป็นอะไรอย่างเงี้ย าเบาๆนะเบานะแสบอะไรเงี้ยเขก็มีบ้างมีบ้างโอ้ชงเก่งนะอยากให้พี่ๆสำออยใส่เบบี้หน่อยค่ะอ๋อวันนี้ดีกิตต้าจนไม่แขนไปหมดแล้วเนี่ยอันนี้หนักอันนี้หนักเลยสำออยหนักเลยสำออยหนักหรอเสียงอ่อนมากกับพ่อลูกๆเยอะเลยช่วงนี้ พ่ออ้อนน่ารักไงขำพี่แพทอ์นถ้าแฟนๆสำออลพ,พี่จะดูแลรยังไงคะ,ะดูแลรยังไงครับสำออลก็ร้องเพลงให้ฟังไงร้องเพลงกล่อมเลยเลือกสำออยนะอะไรอย่างเงี้ยร้อ,องเพลงให้ฟังเพลงว่าเพาะเยอะพาว่อแพทตามมาอีกตึมเลยน่ารักอ่ะพ่อจ๋าน่ารักอ้าวขอบคุณนะขอบคุณครับอ้อนเอฟซี C บ้างก็ได้นะอ่า อ่ะคุณอ้อนสิอ้อนเป็นแล้วไงพี่เจบตาลายเกี่ยวไหมเนี่ยเป็นไลไน<อ>ายอ<ค>ะไรครับพี่แพทน่ารักโอ้เหล่าสกอตมัง <c oughs> ม้งแหมให้เจอ่านคอมเมนต์อ่ะ <c oughs> <c oughs> ให้เจอ่านคอมเมนต์ค,ครับเขาชอบแบบเมื่อกี้ไงนั่นคือเขาชอบแบบเมื่อ <cụ> กี้เอแล้ว <c oughs> จะมีใครตอบอะไรทันไหมอลองดูอืมอืมอืมอ่าโอเคเดี๋ยวเอาเลือกคอมเมนต์เด็ดๆแล้วกันครับที่เป็นคําถามอืมอืมเอาคุยไปก่อนครับครับผมอ่าก็ ช่วงนี้ก็ชักชวนกันเข้ามาชมไลฟ์กันเยอะๆนะครับผมก็พวกเราทำงานก็เหนื่อยแล้วอยากได้กำลังใจจากแฟนๆโดยการเข้ามาพูดคุยแล้วก็มาชมไลฟ์อันนี้เขาเรียกว่าสัมออนแลเนี่ยออนมากพอไม่อยากเป็นเบบีอยากเป็นมามีมากกว่าอุ้ยพี่ฟ้าชุดเท่มากๆค่ะเหมาะสมมากขอบคุณพี่เปรมด้วยครับอยากไปนวดแขนให้ดัดดี้ ขอบคุณนะขอบคุณครับดิฉดีแขนใหญ่ด้วยนะจะบิ้วทำไมเนี่ยรอพี่เจี๊ยบอ้อนเจี๊ยบอ้อนเป็นไหมเจี๊ยบอ้อนเป็นไหมทุกวันนี้ก็อ้อนอยู่นะอ้อนอะไรครับเฮ้ยคุณคุณจะเปิดช่องนั้นดิพูดไม่ดีนะห้ามนะทำได้เพาะกับแม่คนอื่นทำแล้วแบบอ้อนแออ้อนแอได้ไหมแบบไหนอ้อนอ้อนแม่อ้อนยังไงเวลาเจี๊ยบอ้อนเเลยไออ้อนให้ดูมันเด็กมากเลยอะ ไม่ใช่ตอนเด็กหรือตอนปัจจุบันปัจจุบันนี้ก็ทาก็ไม่เป็นไรคนเราก็เป็นเด็กในสายตาแม่อยู่แล้วเราไม่ต้องอายหรอกแต่สมมติตื่นขึ้นมาอย่างนี้ใช่ป่ะก็เปิดประตูออกมาก็ตะโกนเรียกแม่ก่อนเลยเปิดปอ้อนแม่เช้านี้มีอะไรกินน่ะโอ้ยถูกต้องแม่หิวข้าวมันอ้อนตรงไหนอ้อนยังไงอ่ะแม่ทํากับข้าวให้กินไงเอาเสียงอ้อนอ้อนเนี่ยเขาอยากดูอ๋อทต้องทำสิ่งอ้อนด้วยไม่ได้เวลาให้แม่ทากับข้าวให้ก็ต้อง แม่หิวข้าวอ๋อทำเสียงแบบหิวแบบหมดแรงอ่ะหมดแรงแบบแบบเด็กเด็กแบบเด็กเด็กมีปัญหาเด็กเนิเด็กขาดอาหขารอะไรเงี้ยโอ้หแม่หิวข้าวอะไรเงี้ยใกล้ตายแล้วมีให้ให้พี่เจี๊ยบอ้อนพี่ฟ้าโอ้ไม่เป็นไปไม่ได้ครับ ผมไม่น่าอ้อนผมมาทําได้แต่ว่าผมจะโดนอะไรกลับมาเนี่ยผมไม่รู้ผมไม่เคยทําร้ายคุณไม่เสียงใช่ไหมถือเลยถือเลยคิว